ไบโอมป่าฝนเขตร้อน ไบโอมป่าดิบชื้นหรือป่าฝนเขตร้อน เป็นไบโอมที่มีความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตเป็นอย่างมาก ไบโอมชนิดนี้เป็นที่อยู่ของสิ่งมีชีวิตกว่าครึ่งหนึ่งของโลก และ2 ใน 3ของดอกไม้ในโลก และไบโอมนี้อยู่มานานหลายร้อยล้านปี ลักษณะทั่วไป ปริมาณน้ำฝนเฉลี่ย อย่างน้อย 200 เซนติเมตรต่อปี อุณหภูมิเฉลี่ย มีอุณหภูมิเฉลี่ยคงที่ตลอดทั้งปีราว 20-27 องศาเซลเซียส บริเวณที่พบ พิกัดทางภูมิศาสตร์ ไบโอมป่าฝนเขตร้อนอยู่บนละติจูด 0-30 องศาเหนือ ทวีปที่พบ ทวีปเอเชีย แอฟริกา อเมริกาใต้ และบางส่วนของทวีปอเมริกาเหนือ บริเวณที่ใหญ่ที่สุด ป่าฝนเขตร้อนที่ใหญ่ที่สุดในโลกคือป่าฝนแอมะซอน ซึ่งป่าแอมะซอนผลิตออกซิเจนให้โลกประมาณ 20% ป่าดิบชื้นแอมะซอนมีพื้นที่ประมาณ 5.5 ล้านตารางกิโลเมตร ซึ่งเป็นดินแดนของ 9 ประเทศ ป่าดิบชื้นแอมะซอนเป็นเนื้อที่กว่าครึ่งหนึ่งของป่าดิบชื้นที่ยังเหลืออยู่บนโลก และมีความหลากหลายทางชีวภาพมากที่สุดในโลก มีต้นไม้ประมาณ 390 พันล้านต้น และมีพันไม้ประมาณ 16,000 ชนิด อันดับ 2 คือป่าคองโก และอันดับ 3 คือป่าเดนทรีเรนฟอเรสต์ในออสเตรเลีย ชั้นและสิ่งมีชีวิตของป่าฝนเขตร้อน ป่าฝนเขตร้อนหรือป่าดิบชื้นแบ่งระดับความสูงของต้นไม้ออกเป็น 4 ระดับชั้น พื้นป่า คือชั้นพื้นดินของป่าได้รับแสงเพียง 2% เฉพาะพืชที่ปรับตัวให้เข้ากับแสงน้อยเท่านั้นที่สามารถเจริญเติบโตในชั้นนี้ได้ พืชในชั้นนี้ส่วนใหญ่ประกอบด้วยพืชจำพวกหญ้า มอส เฟิร์น ขิง และพุ่มหญ้าหลากหลายชนิด และชั้นนี้มีเชื้อราเป็นจำนวนมาก เนื่องจากป่าฝนเขตร้อนเป็นที่ที่เหมาะสมในการอยู่อาศัยของเชื้อราอย่างมาก สัตว์ที่พบคือยีราฟป่า สมเสร็จ แรดสุมาตรา กอริลลา เสือที่พบได้แก่เสือปูม่า เสือดาว เสือจากัวร์ โอเซลอต ช้าง พังพอน นกแคสโซวารีใต้ อาร์มาดิโล หมูป่า ชั้นใต้เรือน ชั้นล่างอยู่ระหว่างเรือนยอดและพื้นป่า ได้รับแสงเพียง 5% เป็นที่อยู่อาศัยของนกและสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็ก แมลง สัตว์เลื้อยคลานและนักล่าจำนวนมาก พืช โดยทั่วไปประกอบด้วยพุ่มไม้และต้นไม้ขนาดเล็ก เช่น เฟิร์น กล้วย และเถาวัลย์ มักพบมอส เห็ดรา สาหร่าย ตามต้นไม้ ซึ่งปกติพืชในชั้นนี้จะโตไม่เกิน 3.6 เมตร สัตว์ พบสัตว์เช่น โคอาติอเมริกาใต้ งูเหลือม ด้วง กิ้งก่ามอนิเตอร์ ค้างคาว กบลูกดอกยาพิษ ซาลาแมนเดอร์ และในชั้นนี้มีผีเสื้อประมาณ 150 ชนิด และมีแมลงต่างๆนับไม่ถ้วน ชั้นเรือนยอด ชั้นนี้ประกอบด้วยต้นไม้ที่มีขนาดใหญ่ ส่วนใหญ่โดยทั่วไปมีความสูง 30-45 เมตร ต้นไม้จะมีลักษณะเขียวชอุ่ม สูงและใบกว้าง พืช ในชั้นนี้มักพบพืชสกุลแสลงใจ หวาย สกุลฟิโลเดนดรอน และปาล์ม สัตว์ สัตว์ในชั้นนี้ได้แก่นกเงือกสีเหลือง นกแก้วสีเทา นกทูแคน มาคอสีแดง ลิงแมงมุม ผีเสื้อ ปาปิริโอแอนไทมากัส สลอธสามนิ้ว คิงคาจู ตัวกินมดตอนใต้ ชั้นเหนือเรือน ชั้นเหนือเรือนยอดโดยทั่วไปมีความสูง 45-55 เมตร แต่ในบางครั้ง ชั้นนี้อาจมีความสูงถึง 70-80 เมตร ต้นไม้เหล่านี้ต้องสามารถทนต่ออุณหภูมิที่ร้อนจัดและลมที่เกิดขึ้นแรงได้ พืช ในชั้นนี้ส่วนใหญ่ประกอบด้วยต้นไม้ที่สูง เช่น ต้นนุ่น บราซิลนัท อิลิเกนบาลิเซีย ดิปทอเรนพานาเมซิส ลิซิติสแอมพา เทอร์มินาเรียออบลองกา สัตว์ พบสัตว์ในชั้นนี้ เช่น นกอินทรีสวมมงกุฎ ลิงโคโลบัส ค้างคาวแม่ไก่ นกฮัมมิงเบิร์ด นกแก้วมาคอ นกอินทรีฮาร์ปี้ ประโยชน์ ประโยชน์ของป่าฝนเขตร้อนได้แก่ ช่วยรักษาเสถียรภาพของสภาพอากาศโลก เป็นที่อยู่อาศัยให้กับพืชและสัตว์มากมาย รักษาวัฏจักรของน้ำ ป้องกันน้ำท่วมภัยแล้งและการกัดเซาะ เป็นแหล่งยาและอาหารที่สำคัญของโลก เป็นแหล่งผลิตออกซิเจนให้แก่โลก